นี่ดูมันมีแต่เลือด ไอ้หอม
ถอยไปนิดนึง ถอยไปนิดนึงครับ อยู่เฉยอยู่เฉยลูกอยู่เฉยเราเจ็บอยู่เราเจ็บอยู่นะเราเจ็บอยู่เราอยู่เฉยนะ อยู่เฉยเราอยู่เฉยนั่งเฉยอยู่เฉยลูกอยู่เฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรอยู่เฉยนะ ตี ลมมันตี
ผู้หญิง กระดุกกระดิกตัวไม่ได้ถามตอบรู้เรื่องครับ
หนูพ่อหนู รู้เบอร์พ่อไหม รู้เบอร์พ่อ หนูรู้ไหมหนูรู้ไหมมีญาติไหมมีญาติที่เรารู้ที่พ่อรู้เบอร์ไหม ฮะมีไหมมีไหม รู้เบอร์ไหมครับรู้เบอร์ไหม
มาค่ะไม่ได้มาค่ะ
แล้วเขารู้เบอร์ไหมครับรู้เบอร์ไหม เบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรรู้เบอร์ไหมครับรู้เบอร์ไหม
085ค่ะจดหน่อย
เดี๋ยวนะครับ 085อะไรครับอะไรครับ
339
339อะไรครับ
6712
ไม้หล่นใส่หัวเลยครับ
ผู้ชายคนนี้ผมว่ามีปัญหาที่หลังนะพี่
เอาทีละคนทีละคนทีละคน ดูคอครับดูคอระวังคอนะ ระวังคอนะ เจ็บตรงไหนบอกเลยครับเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนบอกเลยครับเออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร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 
พี่ พี่อันนี้หลังพี่
อันนี้หลังเลยนะที่หัวอันนี้หลังอันนี้หัวนะนี่หัว
ผมว่าต้องเอาเตียงมาช้อนนะพี่
นี่เดี๋ยวพี่ขอพี่เขาดูหัวหน่อยลูก นิ่งๆนะคะไม่เป็นไรลูก
ลูกนั่งก่อนลูกนั่งก่อน
ช้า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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช้า
เออรู้
สองสามเนี่ยค่ะ แม่ พี่เขาเจ็บประมาณบ่าหลังเนี่ยค่ะ
เทสอ่ะ พี่ขอเทส
เอาไปเรียบอ่ะ
สองคนนี้ ลูกไปพร้อมกันเลยป่ะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แข็งดีเจ็บอ่ะ ก็เจ็บนี่แหละ
มึนๆนิดหน่อยครับ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับ ก็เลยพาไปดมยาดมที่โรงพยาบาล
เดินกลับไปกรกแล้ว